You could not live with your own failure. Where did that bring you? Back to me.
โอเคค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Inging นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นลิงไต่แรงนะคะ เป็นตัวที่เราถนัดที่สุดนะ ตอนนี้ก็ตัดมาตอนที่ฟาร์มใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เพื่อให้มันเร็วขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา gank เลนล่างนะคะ คือเวลาเราเล่นลิงอ่ะ เราชอบฟาร์ม buff ฟ้าก่อนนะ เพราะว่าลิงใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้า buff ฟ้าโดนแย่งไปก็จะแย่มากๆเลยนะ โอเค เคลียร์ creep ช่วยวีล่าดีกว่า เมื่อกี้จะรอดักทุบหัวมอทอซะก่อนนะ ได้ได้นะเนี่ยแบบเนี้ย มาเลยมาเลย ulti ไปแล้วทุบบ้านทุบบ้านตูมทุบหัวเรียบร้อย ลาก่อนเอ้าโอ้โหไม่ตายเฉย ไม่ตายได้ยังไง ดวงโคตรดี เดี๋ยวขอเช็คอิลูเมียแป๊บ โอ้โห ยังไม่เวล4ใช่ไหม อย่าพึ่งนะอิลูเมียให้กลับบ้านก่อน เฮ้ย โอ้ shit เฮ้ย โอ้ เล่นอย่างนี้เลยเหรออิลูเมีย เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ได้ late game เจอกัน late game เจอกันแน่ อุตส่าห์เช็คแล้วเนี่ยมันเวล4ตอนไหนวะ ได้ late game เจอกันพวก เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนนะ เอาจังหวะนี้ไม่ต้องเคลียร์แล้วบ้างเนี่ย ไม่ต้องเคลียร์แล้วมั้งเนี่ย ฆ่าก่อนเลย โอ้โห เมื่อกี้ว่าจะเคลียร์ creep ก่อนแล้วค่อยเราค่อยเข้าไปสวย อิลูเมีย ulti ตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วแหละนะ โห เลนบนมันเยอะจังเลย เอ้ย เลนกลางหน้า gank อะอิลูเมีย ไปทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันนะ โอเค ซานิดลอยป้อมไปเพื่อน เลนบนอย่าเพิ่งรีบบวกได้ไหมอะอยากได้ buff ฟ้าก่อนอะโอ้โห จังหวะนี้ต้องไปบวกแล้วแหละ ระวังลิงนะ เฮ้ย ระวังลิง เฮ้ย เพื่อน เออ สวยได้อยู่ มาแล้ว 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 บวกไม่เคยรอกันเลยเพื่อนเนี่ย โอ้ย ไปกันกลางให้หน่อยปะโถไม่มีมานา ให้ตายสิไม่มีมานา โอ้ ลิงไม่มีมานาเป็นอะไรที่โคตรฝันร้ายอ่ะ คือใช้ skill อะไรก็ไม่ได้อ่ะ ดูดิ คีก็ไม่ติดให้นะ โอ้อย่างแย่ กลับบ้านก่อนก็ได้ เมื่อกี้แบบเพื่อนรีบบวกไงแล้วคือมานาไม่ค่อยมีเซ็ง แต่ก็ได้อยู่นะ มาครั้งนี้เราไปฟาร์มฟ้าก่อน โอเค มันกดไม่ไปเหรอเมื่อกี้ ปุ่มกดไม่ค่อยติด บนบวกอีกแล้วเหรอโอ้โหอีลูเมียเกือบแย่ง buff ฟ้าเราได้แล้วไหมล่ะ อีลูเมียจริงๆมันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลยนะ ใครเคยไหมแบบ เรากำลังตีคองอยู่ๆอีลูเมียมัน ulti แย่งคองได้เฉย มันแย่กว่ายอนอีกนะ เอาจริงเราเกลียดอีลูเมียมากกว่ายอนอีกนะ ulti มันโดนทุกตัวไง โหได้ป้อมได้เลยนะเนี่ย สวยทุบมันดีทุบมันเรียบร้อยค่ะป้อมไปดี เลือดต่ำแบบนี้แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะจะบอกเลยทุบป้อมอย่างเดียวทีนี้ เรียบร้อย เอ้าโอ้โหลิง มาตอนไหน โอ้ my god นี่มันแทงข้างหลังกันชัดๆเลยนี่นะ ได้ลิง ลิงตัวปลอมเอ้ย เดี๋ยวเจอกัน นี่มันศึกตัดสินศึกตัดสินลิงนี่หว่า คือ <laughs> เกมที่เล่นยากที่สุดคืออะไรรู้ไหมเกมที่เล่นยากที่สุดมันก็คือการที่ ฮีโร่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันตัวเหมือนเราไงแล้วแบบมันเป็นศึกตัดสิน แล้วนี่ยิ่งเป็นตัว ฟาร์มไงล่ะมอทอสมาจาก ไหนขอให้พูดจบก่อนได้ไหมเพื่อนโอ้โห มอทอสเนี่ยแอบคิดจะหลอยป้อมหรือ คือแบบตานี้เป็นศึกตัดสินตัวฟาร์มอะ ถ้าฝั่งไหนอ่อนกว่านี่คือแบบเสียหน้าเลยนะแล้วเราไม่ยอมเป็นฝ่ายอ่อนกว่าได้ไม่ยอมเสียหน้าเลย คือฆ่าได้แต่ยามไม่ได้ คือเรารู้สึกชอบเล่นลิงอ่ะเพราะว่ารู้สึกมันเหมือนจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างในถึงตอนนี้มันจะไม่โหดแต่ถ้า late game อ่ะ late game นี่ ตาย late game นี่ mage carry ฝั่งนั้นมีร้องอ่ะแพนด้าเราก็เคยจัดชุดเดียวมาแล้วอ่ะ คือลิงอ่ะมันจะได้เปรียบตอนที่เราบินบล็อกไปหาก็คือตอนเราหายตัว โอ้โอเจอเหยื่อแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเราจะโชว์ step บินบล็อกให้ดูนะบินบล็อกเข้าไปนะจังหวะนี้เราต้องทุบหัวตัวบางก่อนโอ้โหมันแอบหลังแก๊กว่ะทุกคนล้วงไม่ถึงแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะฆ่าไม่ได้นะ โอ้โหหมึกเราไปถึงลึกถึงนั่นเลยเหรอเฮ้ยหมึกแข็งใจโอ้ไม่ลิงจะทำอะไรเพื่อนช้านะทำอะไร ตีธรรมดาก็ตายได้อะบอกเลยอะมาดีมาดีมาท้อท่า เอาไงดีไม่ค่อยอยากสู้ เขาก็ได้ว่าเขาก็ได้มาเขาก็ได้ค่ะ โคตรเสียว เราโดนอิลูเมียแน่นั่นไง เฮ้ย
I'm going to allow that.
เฮ้ย ไม่ตายจริงดิ เฮ้ย โอ้ my god นี่มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย เกือบโดนมันฆ่ารอบสองเลยนะ อิลูเมีย นายเธอเจ็บแสบมากนะเนี่ย ถ้าในทีมมียอนกับอิลูเมียเรากลัวอิลูเมียนะ คือถ้าเป็น ulti ยอนอะเรามีโอกาสที่จะหลบได้หรือเขายิงไม่โดนเราสูงนะ แต่ถ้าเป็น ulti อิลูเมียนี่คือมันทั่ว map ไง คือเราหลบไม่ได้อะคือแบบแย่มาก อ้าว เจอคนหลงอะจะมาเช็คมังกรเหรอจ๊ะ จะรีบไปไหนเรามา คุยกันก่อนดิ มาคุยกันก่อน <laughs> เออเด็กเช็คมังกรเหรอฮายาเตะโดน solo queue ไปดีเพื่อน จริงๆ ลิงก็สู้ฮายาเตะได้นะ ถ้าเขาไม่หลบหลังแท้งหรือไม่มีตัวยื้อให้อย่างเงี้ย เราเข้าไปปิดฉากครั้งเดียวคือเขาก็ตายเลยอะ่ะ คือถ้าเราได้ Wind Wall เข้าไปแล้วก็กด ulti เนี่ย stun เขาไม่มีทางรอดนะ ยังไงก็ตายอะ่ะ เล่นลิงอ่ะมันแบบต้องกล้าได้กล้าเสียนะ เราต้องมั่นใจใน damage ตัวเองในระดับหนึ่งด้วยนะ แก๊กหลงทางเหรอ กลับบ้านไป <laughs> ส่งกลับบ้านเลยเพื่อน <laughs> แก๊กเขาหลงทางนะ น่าสงสารจริงๆ ไม่น่าเลย <laughs> ไม่น่าเลย คนเล่นลิงเนี่ยต้องกล้าล้วงหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาป้อมกลางดีกว่านะ อู้ลิงมาจากไหนเนี่ยลิงมาจากไหน โอ้โห เอามาให้หมดเลย damage เนี่ย <laughs> ตาย โอ้โห เอามาให้หมดเลยเพื่อน damage เนี่ยนะเอามาให้เราหมดเลยเนาะ อู้ ลิงมันมาจากไหน ให้ตายสิโดนลิงฆ่าคนน่าเจ็บใจเลย คือโดนใครฆ่าไม่น่าเจ็บใจถ้าโดนมันฆ่านะ เหมือนมันเก่งกว่าเราปะไม่ดิเราต้องเก่งกว่ามัน ทำอย่างนี้มันหยามกันชัดๆนี่หว่าเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะลิงจำไว้ ได้เอาคืนแน่ได้เจอกันแน่ตานี้อ่ะได้เจอกันแน่ ลิงกับอีลูเมียนี่โคตรแค้นเลยนะโคตรแค้นเลยบอกเลย จำไว้ลิงอยู่ไหนลิงอยู่ไหนมานี่ดิ โอ้โหทุบไม่ได้สักตัวเลยเหรอเนี่ยเอ้าแล้วเราไปทุบอะไรนั่นน่ะ เดินไปทุบคีบเฉยเลยโอ้โหโถเอ้ย ไม่ได้สักตัวเลยอ่ะอุตส่าห์เป็นตัวเปิดแท้ๆแต่เพื่อนก็ได้แฮะ แต่มันน่าเจ็บใจที่ตรงเราฆ่าไม่ได้สักตัวนี่สิโถ ถ้าเราเข้าให้สุดนะแบบโอ้โหเป็นไรของเราเนี่ยโอ้โหแก๊กฮุกแก๊กถ้าฮุกไม่โดนระวังจะโดนแบบนี้นะโดนสวนคืนได้นะแก๊กเอ้าเราตามเขาเข้าไปทำไมอ่ะโอ้ มันเล็งอัตโนมัตินี่หว่าโถเอ้ย ทำไมลิงมันเป็นอย่างนี้เนี่ย มัน ไม่ได้ตั้งใจจะเดินเข้าไปแต่เหมือนมันเหมือนมีแรงดึงดูดแล้วมันดึงตัวเราเข้าไปเลยเว้ย อะไรวะเนี่ย เราตั้งค่าโจมตีอะไรของเราอะ โคตรงง มันเป็นสองรอบแล้วกับไอ้ที่ไฟตรงนั้นแล้วเราเดินเข้าไปหา creep อะเหมือนถ้าสมมุติเราเดินหันหัวแป๊บนึงมันก็จะไปเลยอะอะไรเนี่ย โอ้ยปวดหัวกับลิง บางทีมันก็เร็วเกินนะลิงเนี่ย โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอ เล่นอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนฮะมันยังแค้นไม่หายนะรู้ไหม โอ้โห เล่นอย่างนี้มันก็โดนดิ หิวกันจ้างฝั่งนั้นน่ะ จะคิดมาฆ่า mage เราในป้อมดูดิ ข้ามส่งเราไปก่อนเถอะ พวกนายคงลืมว่ามีตัวอันตรายอย่างเราอยู่นี่ไงเรา ใครบอกให้ปล่อยเราทิ้งไว้ฮะ ฮะ โอ้โห โอ้โห ไปไม่ได้แต่ก็ต้องไปให้สุดเป็นไงล่ะ โอ้โห รอดได้ไงเนี่ย เสียใจนะเพื่อนฉันไม่ตายว่ะ เดี๋ยวมีใครเห็นอิลูเมียฝั่งนั้นไหมอ่ะ มันไปไหน อย่าได้กด ulti มาเชียวนะ อ๋อ นั่นไง นั่นไง ใครอยู่ตรงนั้น โอ้โห ว่าจะไปฆ่าสักหน่อยไม่ทันจนได้ เตียวเลือดไปก่อนนะคะ โอเคกลับบ้านดีกว่า ไม่มีอะไรให้ฟาร์มละ โอ้โห ลิง กล้าทำคนที่อ่อนแอกว่าเหรอ ไม่แมนเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวนายต้องเจอกับฉัน สู้กับคนที่ตัวเท่าๆกันหน่อยดิ แต่เราก็ล้วง carry ฝั่งมันนี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไร เราเลือดนักสู้อยู่แล้ว โอเค ไปเอาคองดีกว่านะคะฮายาเตะมันอยู่ตรงนั้นนะ มาเอาคองดีกว่า ตีไป ตีไป โอ้โห นั่นไง เกลียดมากอิลูเมีย โอ้โห มันรู้กันหมดแล้วถอยเพื่อน น่าเบื่อมากอ่ะ โอ้ ดีนะมันแย่งคองเราไม่ได้อ่ะ เอาแล้วเพื่อนเราโดนฮุกว่ะ โอ้โห จังหวะนี้ไม่อยากทุบแทงเท่าไหร่เลยนะ มันเปลือง skill เดี๋ยวมีตัวซ้อนแต่มอทอนี่ก็ได้อยู่ ใครบอกให้เข้าโดยไม่มี carry ฮะ เอามันหน่อยดิเพื่อน เอามันหน่อยจัดให้มันชุดหนึ่งเลย โอ้โห double kill ดิจังหวะเนี้ย เสียดายนะเราล้วงฮายาเตะไม่ได้ ก็อย่างเคสของฮายาเตะเมื่อกี้เนี่ย คือเขารู้แล้วไงว่าเรามาแล้วเขาก็ยืนดีด้วยนะฮายาเตะแบบยืนหลังแทงเลย ฉะนั้นเมื่อกี้เราล้วงเขาไม่ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าเราล้วงเขาถ้าเราล้วง carry ฝั่งเขาไม่ได้ก็ให้เราไปล้วง mage ถ้าล้วง mage ไม่ได้ ก็ล้วงมัน fighter ด้วยกันเองนี่แหละก็คือเอาให้มันได้สักตัวนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในวง fight จริงๆเนี่ยเราจะล้วงแต่ carry เขาอย่างเดียวแล้วถ้าในสถานการณ์นั้นเนี่ยมันล้วงไม่ได้จริง ๆ ก็ให้เราเอาตัวที่แบบใกล้เคียงที่สุดนะให้มันเอาตัวที่มันล้วงง่ายที่สุดล้วง mage เอ้ยล้วง carry ไม่ได้ก็ให้เอา mage แทนนะก็ให้เรามีสติคิดดีๆนะ แต่ศัตรูเบอร์หนึ่งของเราก็คือลิงเหมือนเดิมแหละ มันเป็นศึกของสัญชาตญาณนะ สัญชาตญาณคิดจะมาแย่ง buff เหรอ ฝันไปเหอะ ฝันไปเหอะ คิดจะมาแย่ง buff เหรอ ฮะ โดน shutdown ไปดิลิง โอ้โห ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครตัวจริงตัวปลอมอ่ะ เฮ้ย เคยเป็นป้าแบบเวลาศัตรูฝั่งนั้นน่ะ เขาจะมาแย่ง buff เราแล้วคือมันแค้นอ่ะ เฮ้ยมึงเอา buff กูไปอ่ะ คือมันแค้นเราจะเอาคืนให้ได้ แล้วเราก็ต้องฆ่ามันเราถึงจะได้คืนอ่ะ นี่ <laughs> ตอนนี้รู้สึกเลือดมันร้อนแปลกๆ มาเอาคองดีกว่า เอาคองดีกว่า เฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนเราไปรีบบวกกันทำไมอ่ะ เอา โอ้โห เสียดาย เพื่อนไปรีบบวกทำไมวะน่ะ เอ้า รวมดิมึงไม่มาวะ เขาเอาคองกันอยู่สลิม เรารีบบวกกันทำไมอ่ะ เอ้า งง งงกับเพื่อน เดี๋ยวเราแอบตรงนี้ก่อนนะ มัน นั่นไง นั่นไง มันมาจริงๆด้วย ก็มาดิครับ ก็มาดิลิง กลัวซะที่ไหนล่ะ ฮะ มาให้หมดหมู่บ้านเลยไหม มาให้หมดเลยไหมโอ้โหดูเหรอ แกจะเอาอีกคนหรือเปล่าล่ะ มันได้หมดนะ triple kill ไปดิ ฮ่า เดี๋ยวจะสอน step เมื่อกี้ใหม่นะคะ ก็คือเมื่อกี้ ลิงมันจะได้เปรียบตรงที่เราต้องหายตัวนะคะ ก็คือถ้าเราเนี่ยเข้าไปตรงพุ่มหญ้าแล้วคือกด skill 1แล้วก็ skill 2 wind walk เนี่ยศัตรูเขามองไม่เห็นเราแน่นอนค่ะ จังหวะนั้นแหละที่เราจะลอบโจมตีเขาได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพไว้ให้นะ แล้วจังหวะนี้บอทอสเอายังไง น่าจะจบได้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าใครอ่ะเป็นตัวจริง <laughs> เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ คนมันจะจบเกมอ่ะ เข้ามากันทำไม เข้ามากันอย่างนี้ก็ตายไปสิ มาเลย มาเลยกันมาดิ มาดิ จบ <laughs> ฮ่าฝั่งนั้นคงจะเจ็บใจไม่น้อยนะ ถึงฝั่งจริงๆฝั่งนั้นอ่ะมีตัวโกงเยอะอยู่นะ ทั้งไฮยาเตะเอยอะไรอย่างเงี้ย แต่จะบอกเลยว่าฝั่งเราก็มีตัวโกงนะ เรานี่ไง เราไม่ใช่ตัวโกงหรอกแต่เรามันเป็นตัวอันตราย ลิงเนี่ยอย่าได้ปล่อยให้มันเกิดเชียว มันอันตรายตอน late game เลยแหละจะบอกนะ มันเป็นภัยร้ายที่เข้าไม่ถึงอย่างนี้แหละเราถึงชอบเล่นลิงอ่ะ มันคือมันดูเหมือนเป็นแบบตัวไม่เก่งอ่ะ คือมันไม่มีอะไรมันก็เป็นแค่ลิงกระจอกกระจอกที่จะไม่เกิดเลยถ้าไม่ late game จริงๆนะ แล้วก็อย่างที่พี่ดอยเขาจัดไว้อ่ะลิง rank F ใช่ไหม ลิงอ่ะมันจะแย่มากถ้ามันไม่ติดคีนะก็คือเราจะต้องรู้จังหวะล้วงลิงอย่างเช่น วิธี wind walk ยังไงฆ่าศัตรูยังไงให้ตายนะ คือถ้าเราปิดฉากฆ่าเขาไม่ได้ในชุดเดียวเนี่ย เรานี่แหละจะตายเองนะ โอ้โห ได้อะไรมาเนี่ยยศเต็มเลย triple kill MVP ด้วย เจ๋งไปเลย เราเนี่ยชอบเล่น ฮีโร่ที่มัน damage ชุดเดียวตายเลยนะ ก็คือ damage หนักๆอ่ะ ลิงเนี่ยก็เป็นตัวที่เราซื้อตัวแรกแล้วก็เล่นเยอะที่สุดนะ เราไปเจอใน YouTube พี่คนนึงแหละเขาชื่ออะไรนะ สมมาร์คหรือเปล่านั่นแหละ เราไปเห็นพี่เขาเล่นเอ้ยตัวนี้มันแรงจังอยากเติมเงินบ้างอ่ะ ก็เลยซื้อลิงนะอ่าฮะแต่ที่ไหนกันเล่ามันตกยุคไปแล้วนะ แต่ก็เล่นยังไงให้มันโหดก็ โอ้โห damage 100,000เราเล่นยังไงล่ะนั่น ก็ตอนนี้เป็นศึกตัดสินตัวฟาร์มนะคะ ว่าฝั่งไหนเนี่ยจะล้วงได้ดีกว่ากันนะ <laughs> แล้วก็พาทีมชนะได้ไปในตานี้นะ แต่ตานี้หมึกกับเพื่อนร่วมทีมก็เล่นโอเคกันอยู่นะ แต่ว่า carry อาจจะตายเยอะไปหน่อยนะ ก็ ตอนนี้เราล้วงไฮยาเตะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะสอนวิธีล้วงไฮยาเตะก็คือ เราจะต้อง wind walk เข้าไปก่อนนะ ก็กด skill 1เข้าไป แล้วก็รีบกด ulti ให้ไวที่สุดนะคะ จากนั้นก็ไล่ล่าต่อเลยนะ เพราะว่าไฮยาเตะยังไงถึงมันจะโกงแค่ไหน แต่มันก็ยังเป็น carry อ่ะ เรายังเป็น fighter ถ้า1-1ยังไงเราก็ชนะนะ ถ้าเรารู้จังหวะการเข้าดีๆ มีสติดีๆ ถ้าเพื่อนเขาไม่มาซ้อนแล้วก็มีโอกาสจะรอดสูงนะคะ ส่วน combo ลิงขั้นพื้นฐานเนี่ย เราก็จะต้องมารู้จักการ wind walk ก่อนนะโอเค เดี๋ยว skill 1นะคะเป็นการหายตัว skill 2ก็เป็นการกระโดดนะ ส่วน ulti เนี่ยจะเป็นการกดได้2ครั้ง ครั้งแรกก็คือการ stun พร้อมกับสร้างความเสียหาย แล้วก็พอกดครั้งที่2เนี่ยมันจะเป็นการหายตัวได้เหมือนกับ skill แรกเลยนะคะ โอเค การ wind walk เนี่ยมันจะเป็นการที่เรากดใช้ skill 1ร่วมกับ skill 2ค่ะ อันนี้มันจะเป็นการล้วงระยะไกลทำให้ศัตรูเนี่ยไม่เห็นเราในระยะไกลนะคะ โอเค ส่วน combo ที่เราใช้บ่อยๆก็คือเราจะทำการหายตัวเข้าไป หายตัวเข้าไปแล้วก็ทำการกด ulti นะ พอกด ulti เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกดหายตัวอีกครั้ง กดหายตัวจาก ulti อีกครั้ง แล้วก็กด skill 2เข้าไปล้วงต่อนะ โอเค นี่มันก็จะเหมือนเป็นการ wind walk เลยนะคะทำไมเราต้องหายตัวก่อนที่จะใช้ skill อื่นนะคะ ก็เพราะว่า ถ้าเราหายตัวศัตรูจะจับทางเราไม่ได้นะ แต่ถ้าสมมุติเราใช้ skill 2ไปก่อนเนี่ยศัตรูเขาจะจับทางได้ว่าเรากระโดดมาทางไหนนะคะ ก็ ส่วนมากเนี่ยเราจะล้วง carry กันก่อนใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็น carry ที่ มีการหนีเยอะๆเนี่ย อย่างเช่นพวกไฮยาเตะอะไรอย่างนี้เอ่ยนะ ถ้าในวง fight จริงๆอ่ะเราล้วงเขาไม่ได้อันนั้นก็ซวยนะ แต่ถ้ามันล้วงไม่ได้จริงๆ แล้วถ้ามันมี mage หรือ fighter ที่เราพอจะล้วงกันเองได้ ก็ล้วงแทน carry ก็ได้นะ คือเอาให้มันได้สักตัวนะคะ มันก็จะต้องจัดการตามความสำคัญก่อนอะคือเราเป็น fighter หรือ assassin ใช่ไหมเราก็ต้องจัดการ carry เป็นอันดับที่หนึ่งแต่ถ้าเราจัดการ carry ไม่ได้ แล้วก็เราก็เลื่อนไปหา mage แต่ถ้าจัดการ mage ไม่ได้อีกก็จัดการ fighter ด้วยกันเองนี่แหละ มันก็จะแบบว่าไหลไปเรื่อยๆค่ะเราทำตรงนี้ไม่ได้เราก็ต้องทำอีกตรงนึงได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ยิงด้วยนะคะ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือคำหยาบอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ บ๊ายบาย